ก็วันนี้ก็มาดูพื้นที่จริงๆนะครับหนึ่งในหนึ่งในสิบเก้าแห่งของโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบในเรื่องเกี่ยวกับภาวะสงครามที่เผชิญหน้าระหว่างไทยกัมพูชาตอนนี้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชายแดนของจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ที่อยู่ณปัจจุบันนี้เราก็ยังได้ยินเสียงระเบิดเสียงการใช้ปืนใหญ่กันเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เกิดที่เนี่ย เกิดเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองโมงกว่าๆซึ่งอยู่ห่างกับชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยประมาณสักแปดกิโลเมตรตอนนี้ก็เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งซึ่งผมเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเพื่อจะเก็บข้อมูลเป็น fact finding ในการที่เอาข้อมูลตรงเนี้ยไปทำนำเสนอต่อกรรมาธิการกรรมาธิการ I กรรมาธิการ ไอ เอช แอล ที่ผมอยู่เป็นกรรมาธิการนั่งอยู่ที่เจนีวาเป็นตัวที่จะต้องเอ่อเอ่อเป็นคณะกรรมาธิการว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการโปรโมทเรื่องการสนับสนุนการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องมนุษยธรรมระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผมจะต้องนำข้อมูลต่างๆเนี่ยนำไปเสนอให้กับทางกรรมาธิการให้ได้นะฮะก็ก็ก็หนึ่งในพื้นที่ที่มาดูก็อยากจะไปดูหลายๆพื้นที่เพราะว่าการยิงระเบิดขนาดนี้เป็นการที่ไม่ยอมรับกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องมนุษยธรรมเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมายิงมาเลือกเป้าหมายเป็นของพลเรือนและโดยเฉพาะโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงอันนี้ถือว่าเป็นอาชญากรสงครามนะครับคนที่สั่งการในการยิงถ้าเลือกเป้าหมายตรงเนี้ยหนึ่งในสิบเก้าแห่งทั้งสิบเก้าแห่งที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นนี้รับไม่ได้เมื่อกี้ผ่านมาที่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันหนึ่งที่เป็นข่าวตั้งแต่แรกอันนั้นก็รับไม่ได้เพราะอันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ต้องเป็นเป้าหมายอย่างแน่นอนเป็นสิ่งที่รับไม่ได้นะครับยังไงก็วันนี้ก็มาลงพื้นที่จริงๆครับ
แต่เมื่อวานนี่หนักมากเมื่อวาน หนักจริงๆ
เมื่อวานหนักมาก
อืม
เมื่อวานพี่ได้ยินแบบไม่หยุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ยินเสียงระเบิดตลอดเวลา
เมื่อวานไม่ได้หยุดเลย
ที่เริ่มหนัก
นี่มันสามวันถึงสี่วันวันนี้แล้ว
ครับ
ต้องกระจายครับอยู่ที่เดียวกันไม่ได้ เผื่อระเบิดจะมา
ลูกใช่ไหมคุณพี่ครับ
ลูกเดียวครับ
สองลูกเดียว
ลูกเดียว อันนี้ลูกเดียว
ครับ
ที่มาลงพื้นที่ดูอย่างตรงนี้ค่ะคือเป็นรพสตซึ่งเป็นโรงพยาบาลซึ่งการโจมตีในพื้นที่แบบนี้ที่คุณยูบอกว่ามันอาจจะละเมิดเรื่องกฎหมายมนุษยธรรมสากลใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็มันลงพื้นที่ก็มาดูนะครับได้ข่าวว่ามีสิบเก้าแห่งนะครับในเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ที่ได้รับผลกระทบอันนี้คือหนึ่งในหนึ่งในสิบเก้านะครับแล้วก็อยู่ติดกับบริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชาในจังหวัดศรีสะเกษนะครับหนึ่งในสิบเก้าแห่งก็เห็นครับว่าข้างหลังนี้ก็คือเมื่อวานนี้ตอนช่วงบ่ายสองที่เราเห็นจากพี่ๆชรบที่มาแจ้งให้ฟังว่ามันโดนเข้ามาหนึ่งลูกที่นี่นะครับจริงๆแล้วในบริเวณแถวเนี้ยก็ยังมีอีกสองข้างที่เขาบอกว่าได้มีได้รับผลกระทบผมลงพื้นที่ก็อยากจะมาดูข้อมูลต่างๆเพราะว่าเกี่ยวข้องกับตัว คณะกรรมาธิการกรรมาธิการหนึ่งของผมที่ผมนั่งอยู่ในสหภาพรัฐสภาโลกที่เกี่ยวข้องกับการให้ความสนับสนุนการเคารพในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมหรือ ไอ เอช แอล เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ใช้ปรับในช่วงภาวะสงครามเพราะสงครามเนี่ยจำเป็นครับต้องเคารพในเรื่องต่างๆเพราะทุกคนเนี่ยก็คือจริงๆมันเป็นกฎหมายจารีตประเพณีปฏิบัติระหว่างประเทศหรือว่า International Customary Law ซึ่งเราจำเป็นจะต้องให้คู่สงครามเนี่ยคู่ที่เผชิญหน้ากันจำเป็นต้องเคารพให้ได้อย่างอันนี้เราเห็นชัดเจนครับในพื้นที่โรงพยาบาลเนี่ยจริงๆต้องเป็นที่ต้องให้ความเคารพไม่สามารถที่จะรับการปฏิบัติทางด้านการทหารได้อันนี้คือการที่เขายิงเข้ามาเขาเรียกว่า indiscriminative attack คือการยิงแบบไม่ไม่ไม่เจาะจงเฉพาะเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการทหารนี่เป็นพลเรือนนะครับจริงว่าอันนี้ก็คือการผิดผิดทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศและก็จาจารีตประเพณีปฏิบัติระหว่างประเทศนี่ยังไม่รวมถึงสนธิสัญญาเจนีวาและสนธิสัญญาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในช่วงการปฏิบัติในเรื่องการส่งภาวะสงครามอันนี้ก็เห็นครับว่าเป็นหนึ่งในข้อมูลที่ผมจะต้องนำขึ้นไปเรียนในเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมาธิการที่ผมนั่งอยู่ ไอ เอช แอล ที่อยู่ สหภาพรัฐสภาโลกนะครับที่จะมีการประชุมกันเร็วๆนี้ในเดือนตุลาคมที่จะถึงที่เจนีวาเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่ทำให้เห็นชัดเจนครับว่าคู่สงครามหรือคู่ที่เผชิญหน้ากันเนี่ยเขาได้มีการปฏิบัติตามกฎหมายกรอบกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ครับ
คุณกนวีคะอย่างกรณีของไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นลักษณะของการยิงที่ไม่ได้ ระบุพิกัดยิงกราดอย่างนี้ค่ะถ้าโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ที่จะโจมตีพื้นที่พลเรือนรวมถึงโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ถือว่าผิดหลักเหมือนกัน
อันนี้ผิดชัดเจนนะครับที่ผมเรียนไปเบื้องต้นคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรอบกฎหมายระหว่างประเทศทางด้านมนุษยธรรมนะครับว่าเราจำเป็นครับที่จะต้องให้ความเคารพ โดยเฉพาะเรื่องภาวะสงครามเนี่ยมันเรื่องเกี่ยวกับการที่ผมบอกไปคือ indiscriminative attack เนี่ยจำเป็นจะต้องไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงภาวะสงครามถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยคือการที่ผิดหลักกฎบัตรทางด้านสหประชาชาติและรวมถึงกรอบกฎหมายระหว่างประเทศทางด้านมนุษยธรรมตรงนี้แหละที่จะทำให้ในเวทีระหว่างประเทศประชาคมโลกเนี่ยต้องให้ความสำคัญจริงๆนะครับเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นผลของ ยู เอ็น เอส ซี คือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่ที่ผ่านมานะครับเมื่อเมื่อวานนี้เองที่มีมีผลว่าให้สองประเทศนี้ไปนั่งคุยกันในกรอบทวิภาคีแต่จริงๆแล้วกรอบทวิภาคีมันคงใช้ใช้จะได้ผลไหมก็คงไม่ได้ผลนักประชาคมโลกต้องให้ความสำคัญผมก็เลยในในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องให้กรอบของสหภาพรัฐสภาโลกเนี่ยเข้ามาดูด้วยจริงๆเพราะว่าถึงแม้ว่าตัว ไอ พี ยู นะครับ Interparliamentarian Union เนี่ยจะไม่มีข้อผูกมัดใดๆก็ตามแต่จำเป็นครับทุกประเทศสภาหมายถึงรัฐสภาทั่วประเทศเนี่ยจำเป็นด้วยความสำคัญตรงนี้เพราะว่ามันยังมีกรอบการผลักดันด้วยกันในเรื่องเกี่ยวกับการเคารพกรอบกฎหมายระหว่างประเทศด้วยนะครับ
เป็นอาชญากรรมสงคราม
แม้ว่าที่นี่จะมีการอพยพแล้ว แต่ว่าการทำลายสถานพยาบาลอย่างนี้ก็ถือว่าผิด
ผิดครับผิดเพราะว่าจริงๆมันต้องเป็นเป้าหมายทางด้านทางด้านการทหารเท่านั้นถ้าสมมุติว่าสงครามเนี่ยถ้าเราปุ๊บมุ่งมุ่งเป้าไปยังฝ่ายพลเรือนเนี่ยก็คือผิดอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับทั่วโลกเขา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 ค่อนข้างให้ความเคารพในเรื่องนี้ได้เพราะนี่ห่างกันประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลเท่านั้นเองในจากจุดที่ผ่านมาที่มีการยิงกันฮะเท่าไหร่นะครับ แปดกิโล แปดกิโลถ้าแปดกิโลนี่ไม่สามารถพุ่งเป้าทางด้านการทหารได้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันฟังไม่ขึ้นอ่ะ
แบบนี้เราเอาผิดกับผู้นำประเทศเขาในข้อหาอาชญากรรม
ตรงนี้
ครับ
สงครามได้ไหมคะ
คือจริงๆอาชญากร
อาชญากรสงคราม
อาชญากรสงครามเนี่ยจริงๆก็สามารถทำได้นะครับเป็นเป็น ที่เขาเรียกว่า criminal war นะครับก็คืออันนี้ก็เป็น war crime เรียบร้อยละเพราะว่าคนที่สั่งการอันนี้แหละเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องได้รับการตัดสิน International Criminal Court International Criminal Court เนี่ยก็คือกฎหมายศาลศาลอาญาระหว่างประเทศศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วปัจเจกชนสามารถที่ถูกดำเนินคดีได้ถูกฟ้องร้องได้คนที่รับผลกระทบจริงๆสามารถที่ร้องที่บอกว่าคนที่ก่อสงครามครั้งนี้ต้องได้รับการตัดสินอย่างตัวทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาให้เขาเคารพเขตอำนาจศาลของ ไอ ซี ซี แต่ประเทศไทยยังไม่เคารพนะครับณปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเทศไทยจำเป็นจะต้องใช้ ไอ ซี ซี เพราะเราไม่ใช้ ไอ ซี เจ ไอ ซี เจ เป็นประเทศต่อรัฐต่อรัฐแต่ ไอ ซี ซี สามารถปัจเจกชนเนี่ยสามารถถูกดำเนินคดีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปยอมรับตัว ไอ ซี ซี ก่อนนะครับทางของกรุงเฮกตรงนั้นครับ
อือฮึแนวแนวทางณเวลานี้ค่ะก็คือมีความพยายามที่จะหาทางในการที่จะให้หยุดยิงแม้กระทั่งที่ประธานาธิบดีสหรัฐเองพยายามที่จะให้เกิดการเจรจาแต่ดูแนวโน้มของทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยการจะหยุดยิงหรือวิธีการในการที่จะหา
อืม
ทางในการพูดคุยได้เนี่ยเป็นเป็นไปได้ไหม
ผมเชื่อมั่นว่าทวิภาคียังใช้ไม่ได้ตอนนี้พอการเผชิญหน้ากันเนี่ยเขาก็คงใช้ยกระดับการเผชิญหน้าในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติการทางทหารต้องใช้ต้องพึ่งในตัวผู้ภาคีกรอบทั้งหมดที่เรามีอยู่อย่างที่ผมยกตัวอย่างตัว ไอ พี ยู ถึงแม้ว่ามันไม่มีข้อผูกมัดเองก็ตามแต่เราจำเป็นต้องใช้ ยู เอ็น จี เอ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้มากนะครับตรงสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติคือจริงๆมันต้องใช้ตรงนั้นด้วยเช่นกันการเดินทางล็อบบี้การเดินทางพูดคุยกับประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ใช่แค่ประเทศกัมพูชาเพียงอย่างเดียวแต่จำเป็นต้องเป็นทุกประเทศโดยเฉพาะทาง อี ยู อย่างเงี้ยทางกลุ่มสหภาพยุโรปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศเขาสามารถที่มีการพูดคุยได้ประเทศจีนเองก็ตามที่จำเป็นจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเวียดนามด้วยซ้ำไปที่ต้องมาเกี่ยวข้องลาวเนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากการประทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วลูกระเบิดของกัมพูชาหลกไปตกใส่ประเทศลาวเนี่ยประเทศลาวก็สามารถที่จะยกประเด็นต่างๆขึ้นมา ยู เอ็น จี เอ ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นครับต้องใช้กรอบผู้ภาคีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วเราต้องเลือกใช้อย่างฉลาดนะครับโดยที่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราอยู่แค่ในประเทศไทยและตีค้องร้องเปล่าเราจำเป็นต้องเดินทางรอบโลกและพยายามจะต้องไปล็อบบี้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะหยุดนะในเรื่องเกี่ยวสงครามการเผชิญหน้ากันเพราะคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือพี่น้องประชาชนบริเวณชายแดนทั้งสองฝั่งคือการทหารเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ของเขาแต่ตอนนี้เราดูสิครับทุกคนต้องอพยพออกจากพื้นที่บริเวณชายแดนทั้งหมดของประเทศไทยกี่แสนคนของฝั่งนู้นประมาณสักหกหมื่นกว่าคนเพราะฉะนั้นคนที่โดนได้รับผลกระทบจริงๆเนี่ยเกือบสามแสนกว่าคนเราจะทำอย่างไรเราจะสามารถได้ให้ทางทหารเผชิญหน้ากันต่อไปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือคงเป็นไปไม่ได้เราต้องใช้กรอบผู้ภาคีในการแก้ไขด้วย
ก็คือผลกระทบกับพลเรือนรวมถึงการละเมิด ไอ เอช แอล เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ไทยจะต้องเอ่อนำเรื่องนี้ไปให้ประชาคมโลกได้ช่วยมากดดันกัมพูชา
ครับมากที่สุดเท่าที่จะมากได้จริงๆผมไม่เห็นด้วยกับการที่เรียกตัวคุณมามาริส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกลับมาก่อนที่จะเข้า ยู เอ็น เอส ซี นะครับก่อนที่มีคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเกิดขึ้นจริงๆคุณมาริสเนี่ยแหละเป็นคนสำคัญตัวจักรสำคัญจริงๆในการที่จะต้องไปทำความเข้าใจกับเวทีระหว่างประเทศประชาคมโลกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยกับกับประเทศกัมพูชาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้แสวงหาสงครามครับเราต้องการยุติสงครามสงครามไม่ได้นำมาซึ่งสันติภาพการความการแสดงความเข้าใจการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันต่างหากที่จะนำมาซึ่งสันติภาพ
อืมค่ะเห็นเห็นที่คุณเนยพูดถึงเรื่องของว่าจริงๆแล้วไทยเราเองก็ต้องเอาเงื่อนไขอื่นๆที่เกิดขึ้นของของการของกัมพูชาเช่นเรื่องปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเรื่อง call center และเรื่องการกดปราบข้ามชาติเข้าไปเป็นเงื่อนไขในการที่กดดันเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
ก็จำเป็นต้องใช้เพราะว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเริ่มต้นจากการเผชิญหน้าในเรื่องเกี่ยวกับเขตแดนตอนนั้นก็จริงๆผมเองเนี่ยเป็นคนเรียกร้องที่ว่าให้ปรับใช้กฎหมายทุกอย่างอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกระทำระหว่างประเทศอาชญากรรมข้ามชาติ In- International Crime พวกนี้จำเป็นต้องมีการปรับใช้เพราะว่าฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยเป็นต้นเหตุของปัญหาจริงๆแล้วนะครับเป็นเป็นเริ่มต้นจากสแกมเมอร์เป็นเริ่มต้นจาก call center และเกี่ยวกับคาสิโนต่างๆเราทำไมไม่ปรับใช้ตรงนี้ขบวนการนำพาขบวนการค้ามนุษย์การกดปราบข้ามชาติที่มีนักกิจกรรมฝ่ายตรงข้ามของประเทศกัมพูชามาอยู่ในประเทศไทยถูกสังหารอย่างคุณลิมกิมยาเกิดขึ้นการส่งการจับมือร่วมกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาในการผลักดันผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาแล้วไปมีเผชิญกับการประหัตประหารทำไมเรื่องต่างๆเหล่านี้ถึงได้รับการดูแลค่อนข้างจะน้อยทำไมเราไม่ทำงานเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยน ยุทธศาสตร์ของเราด้วยเช่นกันว่าการดำเนินการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่แบบไม่สมดุลขนาดนี้ทำไมประเทศไทยถึงยอมตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นประเทศไทยจำเป็นต้องแสดงให้เห็นครับว่ากฎหมายคือกฎหมายกรอบกฎหมายระหว่างประเทศอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่มาจากประเทศกัมพูชาต่างหากที่เราจำเป็นต้องให้ความสำคัญและต้องผลักดันให้เต็มที่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายทั้งภายในและระหว่างประเทศ ก็วันนี้ที่ผมในช่วงเวลานี้ที่ผมมาดูพื้นที่เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ยังสงบอยู่นะครับยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆยังไม่มีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชานะครับแล้วก็มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อย่างพี่ๆชรบที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ยังไม่มีสัญญาณใดๆทั้งสิ้นและยังไม่มีสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับสัญญาณในการเผชิญหน้ากันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ